สวัสดีค่ะ คุณเป็นหนึ่งคนไหมคะที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายยาก มีกลิ่นตัว ปากเหม็น ลำไส้ไม่สะอาดแล้วก็นะคะ กลิ่นตดนะคะ อันไม่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นริดสีดวงทวารผิวพรรณหน้าตาไม่สดใสนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้ดื่มนะคะไฟเบอร์แม่มดเลยค่ะ เพราะจะทำให้ช่วยขับของเสียดีท็อกลำไส้ ขับสารพิษที่ตกอยู่ในภายในร่างกายของเขาของเรานะคะ ให้ออกมาและเมื่อนั้นแหละค่ะ เมื่อของเสียของเราถูกขับถ่ายออกมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวพรรณหน้าตาของเราสดใสขึ้น จะทำให้ลำไส้ของเรานะคะ จุลินทรีย์ที่อยู่ภายในลำไส้ของเราทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็การดูดซึมของลำไส้จะดีมากขึ้นค่ะ ลำไส้ของเรานะคะ ยาวถึง เก้า เมตร และในแต่ละวันของเราที่เรากินเข้าไปค่ะ และก็ไม่เคยดีท็อกลำไส้ออกมาเลยนะคะทำให้นะคะมีอาการนะคะขับถ่ายยากนะคะ ท้องผูกแล้วก็เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ สุขภาพที่ดีแนะนำเลยค่ะว่าเริ่มต้นที่การกินนะคะ วันนี้แนะนำให้เป็นดีท็อกนะไฟเบอร์แม่มดนะคะ ตัวนี้ช่วย clean ลำไส้ล้างสิ่งของนะของเสียของตกค้างค่ะ ที่อยู่ภายในลำไส้ของเราได้ออกมาดีมากๆนะคะสาวๆที่รักสุขภาพห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะตัวนี้นะคะโอ้ยเขียวดื่มแล้วดีจริงแล้วก็มีผลลัพธ์ดีมากๆค่ะ ผิวพรรณหน้าตาสดใส ดื่มเพียงแค่นะคะหนึ่งอาทิตย์ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆพุงที่เคยยื่นเคยป่องนะคะ ก็ยุบลงผิวพรรณหน้าตาก็สดใสนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าทุกคนต้องดื่มและทุกบ้านต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ไฟเบอร์แม่มดค่ะ แนะนำค่ะว่าดื่มเลยค่ะ สุขภาพดีเริ่มที่การกินค่ะ